สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ Minecraft Hardcore ซึ่ง EP นี้เราจะมาทำ pickaxe เพชรสุดเทพ แล้วก็ชุดเกราะเพชรทั้งตัว ซึ่งก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย ถ้าพร้อมรับชมแล้วไปชมกันเลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปหาเพชรนั้น เราจะต้องมี pickaxe เหล็กเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้ขุดรัวๆ แล้วก็หาเพชรได้ประมาณสัก 5 เม็ดก่อนที่เราจะขึ้นมาอีกที ซึ่ง Y ที่ผมใช้นิยมหาเพชรมากที่สุดก็คือ Y 59 ส่วนตัวผมว่ามันหาได้เยอะเนาะ เมื่อเราลงมาถึงแล้วเราก็พบกับเพชรทันที เราก็เลยรีบขุดทันที ซึ่งทั้งหมดกองเนี้ยได้มาประมาณ 6 ก้อน แต่ก้อนที่ 6 ไม่ได้ขุดนะ รอ fortune อย่างเดียว พอขึ้นมาจากการขุดเพชรผมก็ได้เอาเมล็ดพันธุ์ที่ผมเก็บได้ประมาณ 21 มาปลูกบนแปลง รวมถึงผมก็ได้craft anvil มาวางไว้เผื่อที่ผมจะเอาไว้ enchant กับ pickaxe นั่นเอง และแน่นอนครับ วิธีที่หา enchant ได้ง่ายที่สุดก็คือการลักพาตัวชาวบ้าน แล้วก็ไม่ได้เอามาคนเดียวด้วย ผมเอามาสองคน แล้วก็พาพวกเขามาที่บ้านใหม่ ซึ่งบอกจากนี้บ้านหลังนี้จะเป็นของพวกแกทุกคนที่เกิดออกมา หลังจากเป็นตัวร้ายมาสักพักผมก็ได้ต้องการเตียงของชาวบ้าน ซึ่งผมก็ได้มาที่หมู่บ้านอีกครั้งเพื่อโดเตียงทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดที่เราโดมาก็มีทั้งหมด 5 เตียง ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอควร แล้วก็เอามันฝรั่งมาให้พวกเขา ซึ่งพวกเขาจะได้มีลูกด้วยกันเยอะๆ แล้วผมก็จะได้ให้พวกเขาเป็นแรงงาน หลังจากให้ชาวบ้านมีลูกกันแล้วผมก็ได้มาปลูกมันฝรั่งเพิ่ม เพื่อที่เราจะได้เอามาขยายพันธุ์ชาวบ้านต่อ และด้วยความที่ผมขาดแคลนหนังวัวเพราะผมไม่อยากไปไล่ฆ่าวัวที่ไหน ก็เลยทำรั้วไว้ เพื่อที่ผมจะได้เลี้ยงวัว แต่ก็ไม่ได้ทำแค่ของวัวนะครับ แล้วก็มาทำของแกะด้วย หลังจากทำฟาร์มสัตว์แล้วผมก็ได้มาหาอาชีพให้กับชาวบ้าน ซึ่งเราก็หา enchant กันนั่นแหละ แล้วก็กลับมาลงมาขุดแร่แบบจุกๆ เนื่องจากเราได้ fortune มาแล้ว ซึ่งใช้เวลาหาตั้ง 3 วันเลยเนี่ย และด้วยความที่ที่ขุดของผมมันมีแค่ Enchant Fortune ผมเลยอยากจะบวกประสิทธิภาพให้มันสูงขึ้นไปอีก ผมก็เลยมานั่งหา Enchant 2 ตัวที่เหลือนั่นก็คือ Enchantment และก็ Unbreaking นั่นเอง รวมถึงระหว่างหา Enchant ก็ได้มาเลี้ยงสัตว์เพิ่มด้วย ซึ่งมันก็เริ่มเต็มคอก ซึ่งผมก็ชอบแบบนี้แหละ จะได้กินเยอะๆ และนี่ก็คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด นั่นคือเวลาหาเพชร และในตอนนี้เรามีอุปกรณ์เพชรยกเซต โดยเราจะใส่ชุดเกราะเพชร นี่เปลี่ยนของเก่าให้เป็นของใหม่ และในเมื่อเรามีของเยอะพอสมควรแล้วเราก็ไปนรกเลย ซึ่งเราก็มาเกิดที่นี่เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก ผมก็ได้มาป้องกันไม่ให้ผมตกลงไปเดี๋ยวดูสิเราเจออะไรเราเจอ Nether Fortress ซึ่งโคตรโชคดีเลยมาเกิดใกล้ประตูจัด และนี่ก็เป็นเวลาอันควรแล้วที่ผมจะปิดคลิป ผมก็ต้องขอบคุณผู้ชมที่คอยดูคลิปผมจนถึงตอนนี้ด้วย และในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย